สวัสดีครับรอบค่ำนะครับนะแม่น้ำโขงไทยลาวนะครับนี่ตะวันกำลังจะตกดิน เราออกจากแพแล้วนะครับตอนนี้จะหาปลารอบค่ำสดๆไปไว้ทำกินตอนเย็นนะครับเป็นเมนูค่ำปลาแม่น้ำโขงสดๆนะครับนี่กว้างใหญ่ไพศาลเลยทีเดียวแม่น้ำโขงปลาพวกนี้เอาไว้นี่ก่อนนะครับนี่ในถังนี่เห็นแต่หางแวบๆอยู่ด้านล่างนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยชมรอชมตอนจบทริปแล้วกันอ่าได้เยอะพอสมควรมาถึงเป้าหมายเราแล้วครับนี่ใช้เหยื่อค่ายเราเองสองสูตรนะครับนี่ได้ปลาแล้วประมาณห้าสิบตัวมาลุยกันต่อครับอ่ะชมกันยาวๆเลยมา <coughs> พอดีหลายคนยังไม่เคยเห็นนะครับวิธีไหลเบ็ดแบบโบราณกลางลำแม่น้ำโขงนะครับนี่ลึกๆเชี่ยวๆนะครับเบิ่งหินทวงตีพี่น้องนี่จะว่าจักโลนี่อ่าสิบโลพุ่นได้นี่ตูมนี่ลึกไม่ลึกดูเอาครับนี่เหยื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเหยื่อนี่เห็นไหมอ่าเบิ่งตีพี่น้องเลิกบ่เลิกนี่โอ้ยอากาศดีขนาดพี่น้องยามแลงสุดยอดเลยดูวิธีนะครับนี่หลายคนยังไม่เคยเห็นนะครับถ้าเป็นแฟนเพจเก่าๆจะเคยเห็นนะครับคลิปเมื่อน้ำหลากปีที่แล้วผมทำให้ดู <coughs> ฮอดแล้วบ่เฮ้ย
บ่ถือมองหันซะเนาะ
ใช่เราจะหาจุดที่เหมาะๆนะครับอ่าถึงจะวางเหยื่อลงใต้พื้นแม่น้ำโขงนะครับพูนป้อมตัวนั้นมันอยู่เราต้องเข้าไปผีอีกเนาะเอานี่ก็ได้
เห็น
โอ้ยมองนี่แหละสั่นมองมันเลยนี่นี่คือวิธีนะครับเนี่ยอ่าอันดับแรกเราก็จะวางก้อนหินเพื่อยึดเรือไว้นะครับจุดนี้อ่าแล้วค่อยให้มันไหลเบาๆเบาๆเบาๆไปตามน้ำไปเรื่อยๆนะครับนี่อ่าหินเล็กลงไปละอ่านี่เหยื่อลงน้ำแล้วลงไปทีละตัวทีละตัวนะครับเบ็ดนี่ลงไปแล้วจักโตก็เคยเบ็ด
ยี่สิบห้าตัว
เบ็ดยี่สิบห้าโตครับที่ได้ปลาจักโตมาลุ้นกันเด้อครับเด้อ